สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สุผู้สุคนครับผม มา มา ซอยจุ๊คือเก่าครับมื้อนี้ เป็นเนื้อเสือครับพี่น้อง ผักก็มีมะระ แตง อู้ มีไข่หลังมาพร้อมครับมื้อนี้พี่น้อง ขออนุญาตซดก่อนครับคำนี้ โอ้ โอ้ แก้คาวจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ ไข่หลังครับ อืม โอ้ เสือร้องไห้ครับ คำใหญ่แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ นะ ไข่หลังนำ จุ๊ๆ เลยครับ อืม คำนี้พี่น้อง โอ้ โอ้ มา มา อืม ดอกมะลิฟ้าครับ ข้าวเหนียวตุ้ยกันมาเนี่ย มา เสือครับ เสือ โอ้ คุยเข้าไปเลยครับพี่น้อง คักๆ เลย เสือเพยังไงครับ มีขมพี่น้อง อืม อืม อู้ คักๆ เลยครับ อืม อ่ะ ต้องจะเติมน้ำปลายังไงครับพี่น้อง อู้ มา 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 ชิมก่อน เติมน้ำปลายังไงก่อน โอ้โห ข้นๆ เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียเสือน้อยคือตก อืม อ่ะ ตับลงไปนำครับบัดนี้ สุดๆ เลย อ่ะ แซ่บ อืม น้ำปลาไปครับ เนื้อเสือครับบาดนี้ จุใจเลยครับบาดนี้ เสือน้อยเกือกตม โอ้ ไข่หลัง เนื้อเสือลงไป โอ้ แซ่บเลยครับ น้องซดไปเลยครับบาดนี้ มะระครับ ลิ้นปลาครับ ขมอำลำ โอ้ โอ้ เสือน้อยเกือกตมเข้าไป โอ้ โอ้ สุดๆ เสือน้อยเกือกตมครับ ครับนี่ นี่แหละครับ โง่แล้วครับ ของเสือ เป็นส่วนหน้าเอิกมัน ส่วนมะพร้าว ส่วนเสือนะ ผู้แห้วดีย่ำได้สบาย ผู้แห้วบ่ดีก็ย่ำยากจักหน่อยครับ โอ้ อิ่ม คลิปนี้ก็ขออิ่มส่ำนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ